กว่าปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ทำให้ เรา มี มูลค่านับเป็นแสนล้านในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นผม ไปบริหาร ราชการอยู่นะครับในกระทรวงมหาดไทย ก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณ ทุกภาคส่วนเป็นเบื้องต้นที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆ ให้กับเมืองสงขลามาร่วม 10 กว่าปีที่ผ่านมา แล้วก็สร้างโอกาสให้กับคนสงขลาได้เข้าถึง การใช้บริการ ได้เข้าถึง การบริการทางด้านการเงินต่างๆนะครับในรูปแบบต่างๆมากมายนะครับ เพราะฉะนั้น ผมคิดว่ามหกรรมการเงิน หาดใหญ่ ซึ่งจัดกันมาเป็นเวลา 12 ปีเนี่ย ในวันนี้เนี่ยถือเป็นว่าอีกครั้งหนึ่งที่จะเปิดให้ผู้ประกอบการและก็ผู้ที่มีความประสงค์จะใช้บริการ การเงินต่างๆในรูปแบบต่างๆได้พบปะกัน แล้วก็ได้ทำกิจกรรมทางการเงินร่วมกัน ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงแหล่งทุน เพราะว่าการเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงแหล่งทุนได้เท่าไหร่นั่นหมายความว่าระบบเศรษฐกิจของประเทศสามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ เพราะฉะนั้นท่ามกลางที่เราเจอภาวะวิกฤตโควิด -19 มา 3 ปีเนี่ย เราต้องยอมรับว่าเป็นช่วง 3 ปีที่เรายากลำบากนะครับ รัฐบาลเองก็ยากลำบากในฐานะทางการคลังเราก็ต้อง กู้ยืมเงินมาใช้จ่าย อันนี้ต้องยอมรับว่าเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งที่จะทำให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศโดยเฉพาะในภาคใต้ตอนล่าง ได้ขับเคลื่อนไปข้างหน้า แล้วก็ผมคิดว่าเป็นโอกาสนี้เป็นช่วงจังหวะดีที่ เราเริ่มฟื้นตัวจากสถานการณ์การท่องเที่ยว เราเริ่มมีประเทศ เพื่อนบ้านจากมาเลเซียจากสิงคโปร์เข้ามาบ้านเรามากขึ้น เรามีราคาสินค้าเกษตรที่อยู่ในสภาวะที่ ดีนะครับ แม้ว่าช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ราคายางอาจจะ กระทบบ้าง แต่ว่ายังอยู่ในเกณฑ์ดี 50 กว่าบาทเนี่ยถือว่าชาวสวนยางอยู่ได้ ช่วงผ่านมา 64-65 บาท ส่วนปาล์มนั้นราคาอย่างที่ท่านรองผู้ว่าได้เรียนแล้วเมื่อสักครู่ 10 กว่าบาท ซึ่งถือว่าดีมากในรอบหลายสิบปีมานี้เนี่ยปาล์มไม่เคยขึ้นมาถึงขนาดนี้ รัฐบาลประกันรายได้ให้เกษตรกรชาวสวนยางไว้ที่ 4 บาทเท่านั้นเอง